เอ๊ะ ยังไงกันจ๊ะ ป้อง ณวัฒน์กับนางเอกคนดัง เปิดตัววันวาเลนไทน์ ทำเอาชาวเน็ตแตกตื่นกันใหญ่ หลังนางเอกสาวเฟิร์น นพจิรา แห่งช่องวัน 31 ลงภาพคู่กับพระเอกรุ่นพี่ตัวพ่ออย่างป้อง ณวัฒน์ ในวันวาเลนไทน์ 14 กุมภาพันธ์ งานนี้หนีไม่พ้นชาวเน็ตแห่แซวใหญ่ว่าจะเปิดตัววันวาเลนไทน์กับเขาอีกคู่หรอจ๊ะ อย่างไรก็ตามสาวเฟิร์นอธิบายไว้ในแคปชั่นว่า In the Mood for Love Volume 2 เหตุเกิดจากอินกับหนังเรื่อง In the Mood for Love ของหว่องกาไวมาก ก็เลยชวนเฮียมาถ่ายมูดนี้ช่วงวาเลนไทน์เลยละกัน พอได้ไหมคะคุณเฮีย